ตรังปล่อยขบวนรถบัส 16 คันรอบที่ 3 ถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นายสิริพัฒน์ พัฒกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถบัสนำประชาชนจำนวน 750 คน เดินทางเข้าเฝ้าบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เบื้องหน้าพระบรมโกศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทรอบที่ 3 โดยในครั้งนี้มีรถบัสนำประชาชนในอำเภอเมืองตรังจำนวน 3 คัน อำเภอกันตัง 2 คัน อำเภอย่านตาขาว 2 คัน อำเภอสิเกา 1 คัน อำเภอปะเหลียน 1 คัน อำเภอนาโยง 1 คัน อำเภอหาดสำราญ 1 คัน โดยรถบัสจำนวน 11 คันนี้ออกเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอรัศดา เพื่อไปสมทบกับขบวนของอำเภอห้วยยอด อำเภอวังวิเศษ และอำเภอรัศดาอีก 5 คัน รวมเป็น 16 คัน ซึ่งทุกครั้งก่อนออกเดินทางได้มีการตรวจสภาพรถทุกคัน เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้กล่าวอวยพรให้ประชาชนทุกคน เดินทางไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย และขอให้ทุกคนเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนคงเข้าใจกันว่า การถวายพระราชกุศลทำได้หลายรูปแบบด้วยกัน ที่สำคัญที่สุดคือการปฏิบัติ คิดดี พูดดี ทำดี ทำตามพระราชปณิธานพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเป็นสิ่งที่ดีที่สุด